สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ไพ่ความรักมหัศจรรย์ โดยแม่หมอฮันนี่ค่ะ วันนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เป็นดวงสุ่มนะ หัวข้อ รักครั้งใหม่ เขาคนนั้นคือใคร พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังคำทำนายกันค่ะ ก่อนเริ่มคำทำนายมาเช็คนะคะ พลังงานใดที่โดดเด่นในแรนดอมนี้บ้าง ไพ่ใบแรก คนเกิดวันพุธนะคะ ราศีมังกร ราศีตุลค่ะ ลีโอ ราศีสิงห์ค่ะ คนเกิดวันพฤหัส ราศีมีนค่ะ ราศีพิจิก สุดท้ายนะคะ ราศีเมษค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเริ่มคำทำนายนะคะ คนใหม่ของคุณเขาคือใคร ไพ่ใบแรกนะคะ Six of Pentacles ไพ่หกเหรียญ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ ราศีมังกร กัน พฤษภค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ พลังงานของเขาเต็มไปด้วยการให้ค่ะ เป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ตระหนี่ถี่เหนียวนะคะ คนคนนี้เขาพร้อมที่จะ support คนรักของเขามากๆเลย ใครที่ได้เป็นคนรักของเขาเนี่ย เป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยเอาเปรียบใครค่ะ พลังงานการให้และการรับจะต้องสมดุลนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างแฟร์นะคะ เป็นคนที่รักความยุติธรรม แล้วก็ชอบสนับสนุนคนรักค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบเปย์นะคะ ชอบลงทุนให้ แล้วก็เป็นคนที่ชอบ support ทางด้านจิตใจด้วยค่ะ โอ้โห พลังงานดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบนี้แสดงถึงความมั่นคงนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีการงานมั่นคงแล้วนะคะ มีรายได้ มีทรัพย์สินที่ค่อนข้างดีนะคะ ดีพอที่จะแบ่งปัน ดีพอที่จะช่วยเหลือคุณได้อย่างสบายเลยทีเดียว 8 ดาบ พลังงานของเขา ดูเหมือนจะมีอดีตที่ค่อนข้างอึดอัดนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าคนคนนี้เขาเคยผ่านความสัมพันธ์ที่มีการตีกรอบมาก่อนค่ะ ความสัมพันธ์เก่าของเขาดูเหมือนจะเคยเข้มงวดกับเขามากๆเลยนะคะ เขาเคยรู้สึกอึดอัดสุดๆไปเลยค่ะ รู้สึกเหมือนถูกกักขังนะคะ ทางด้านความคิด ทางด้านการกระทำ เขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้แบบที่ใจเขาต้องการค่ะ คนคนนี้เขามีอดีตที่ค่อนข้างอึดอัดนะคะ โมเมนต์ที่เขาเจอกับคุณน่าจะเป็นโมเมนต์ที่เขาได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากพันธนาการแล้วนะคะ เขาเริ่มที่จะมีอิสระอย่างเต็มที่ แล้วเขาก็เรียนรู้ว่าการที่ได้พบกับคุณนั้นน่ะเป็นเหมือนของรางวัลเขานะคะ คุณเป็นคนที่ ให้อิสระเขา เป็นคนที่ไม่พันธนาการเขาเหมือนกับความสัมพันธ์เก่าๆที่เข้มงวดกับเขามากๆค่ะ Queen of Cup โอ้โห พลังงานสวยงามมากๆเลยค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ แสดงว่า คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณเลยก็ว่าได้นะคะ ไพ่ Queen of Cup เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่เขาจะเป็น soulmate ของคุณนะคะ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ ไพ่ใบนี้แสดงว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่รักเป็นนะคะ ถ้าหากว่าเขารักใครจริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่พร้อมที่จะทุ่มเท พร้อมที่จะ ให้ความรักที่จริงใจ ความรักที่อ่อนโยน พลังงานของไพ่ใบนี้เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ พลังงานของเขาเป็นพลังงานแห่งการให้นะคะ พลังงานที่เข้าใจอ่อนโยน แล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่นอกจากจะเป็นคนน่ารัก แล้วก็อบอุ่นแล้ว เขายังเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ปากหวานมากๆนะคะ เขารู้วิธีเอาใจคนรักค่ะ เขารู้วิธีพูด วิธีที่จะเข้าใจคนรักของเขาอย่างอ่อนโยนนะคะ The Tower คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ เคยพังมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือว่าการงานนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าชีวิตของเขาเคยผ่านเหตุการณ์ที่รุนแรงมาก่อนค่ะ เขาเคยเป็นคนที่อาจจะชีวิตพัง การงานพัง หรือไม่ก็เคยมีความรักที่ทำให้หัวใจเขาแตกสลายนะคะ ชนิดที่ว่าพังล้มไม่เป็นท่าเลยทีเดียว พลังงานของไพ่ใบนี้อยากจะสื่อว่าคนที่จะเข้ามาใหม่เนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่ได้ไร้เดียงสานะคะ เขาผ่านชีวิตมามากมายเลยทีเดียว เขาเป็นคนที่เคยล้มมาก่อนนะคะ จิตวิญญาณของเขาเป็นจิตวิญญาณที่ผ่านการเรียนรู้ ผ่านการเติบโต ผ่านการสูญเสีย แล้วก็การพังทลายของสิ่งต่างๆมามากมายเลยทีเดียวค่ะ พลังงานของเขาเป็นพลังงานที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่ผ่านประสบการณ์มามากมาย เป็นพลังงานที่ตื่นรู้แล้วนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างมีสติ อย่างมีวุฒิภาวะค่ะ The Wheel of Fortune โอ้โห ไพ่ใบนี้ขึ้นมา Major Arcana นะคะเนี่ย คนคนนี้เขาเป็นคนที่โชคชะตาส่งมาให้ค่ะ ไพ่อยากบอกว่าการพบกันของคุณและเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นการพบกันที่โชคชะตาจัดสรรค่ะ ไพ่ใบนี้แสดงว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ Queen of Cups ขึ้นมานะ แล้วก็ยังมี Wheel of Fortune ขึ้นมาอีก คนคนนี้เขาไม่ใช่คนที่แค่ผ่านมาเล่นๆนะคะ เขาเป็นคนที่โชคชะตาจัดสรรมาเพื่อให้คุณและเขาได้เจอกัน ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าการเจอกันของคุณและเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ถ้าหากคุณเคยไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่เทพประทานมานะคะ ที่ครูบาอาจารย์ที่คุณไปขอพรเขาส่งมาให้คุณค่ะ บรรยากาศที่คุณและเขาจะได้เจอกันนะคะ บรรยากาศที่คุณและเขาจะได้เจอกัน Justice คุณและเขาจะได้เจอกันในบรรยากาศของความจริงจังนะคะ บรรยากาศที่เกี่ยวกับความยุติธรรมค่ะ สถานที่ที่คุณและเขาจะได้เจอกันอาจจะเกี่ยวกับเอกสารนะคะ การติดต่ออย่างเป็นทางการ สถานที่ที่ต้องใช้เหตุผล ความยุติธรรม ความถูกต้อง ความรับผิดชอบนะคะ พลังงานของไพ่ใบนี้แสดงว่า การเจอกันของคุณและเขาจะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจริงจังนะคะ เป็นบรรยากาศที่ไม่ใช่เจอกันแบบเล่นๆนะคะ อาจจะเจอกันในสถานที่ราชการ ในศาล หรือว่าสถานีตำรวจ หรือไม่ก็ อาจจะเป็นสำนักทนายความก็เป็นไปได้นะคะ เป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับความถูกต้องค่ะ เป็นสถานที่ที่มีความน่าเชื่อถือค่ะ Strength ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่า คุณและเขา โมเมนต์ที่คุณได้เจอกันนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีความเข้มแข็งค่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างดูสุขุมนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆเลย เขาบุคลิกของเขาไม่ใช่คนอ่อนแอนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าคนคนนี้เขาจะมีบุคลิกของความเป็น leadership นะคะ เป็น dominant นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีบุคลิกของความเข้มแข็ง แล้วก็ความเป็นผู้นำค่ะ พลังงานแรกที่คุณสัมผัสเขาได้ก็คือคนคนนี้เขาไม่ใช่คนอ่อนแอนะคะ เขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งนะคะ เขาสามารถปกป้องคนรักของเขาได้ แล้วก็เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์นะคะ มีวุฒิภาวะ พลังงานของเขาเป็นพลังงานที่ เข้มแข็ง เติบโตแล้ว แล้วก็มีวุฒิภาวะนะคะ เวลาที่คุณเจอเขาคุณจะสัมผัสสิ่งนี้ได้ตั้งแต่ นาทีแรกเลยค่ะ ใบต่อมา The Devil นะคะ แม่หมอขอปิดนะ ภาพล่อแหลม คนคนนี้ โอ้โห เขาไม่ธรรมดานะคะเนี่ย ไพ่ The Devil ออกมานะ พลังงานแรกแรกที่คุณได้เจอกับเขาเนี่ย คุณจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ค่ะ คนคนนี้เขาดูน่าหลงไหลมากๆเลยนะคะ คุณจะรู้สึกหลงรักเขา ชอบเขาอย่างบอกไม่ถูกเลย ต่อให้เขาอาจจะไม่เคยเอาใจคุณ ไม่เคยจีบคุณมาก่อน แต่คุณจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่รุนแรงมากๆเลยล่ะค่ะ เขาเป็นคนที่ ดูดี ดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยเอาใจ แต่ว่าเป็นคนที่น่าดึงดูดใจแบบ มากๆเลยอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้ดูมีเคมีที่รุนแรงต่อกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่าลุ่มหลง แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ คุณจะรู้สึกมี passion กับเขามากๆค่ะ อย่างไม่มีเหตุผลนะคะ ไพ่ใบนี้แสดงว่า พลังงานที่คุณและเขาได้เจอกัน คุณจะรู้สึกชอบเขาโดยที่ไม่มีเหตุผลค่ะ แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มาหยอดคำหวาน แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้จีบคุณอย่างจริงจัง แต่คุณก็จะรู้สึกถูกชะตา แล้วก็รู้สึกมีเคมีต่อคนคนนี้มากๆเลยค่ะ Five of Wands พลังงานของเขาเป็นคนที่ชอบการแข่งขันนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างสู้ชีวิตนะคะ สู้คนแล้วก็สู้กับอุปสรรคต่างๆค่ะ เขาเป็นคนที่สามารถที่จะทำงานอยู่ภายใต้แรงกดดันได้ดีมากๆเลย เวลาที่คุณเจอกับเขา คุณจะรู้สึกถึงพลังงานของความดื้อดึงบางอย่างนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคนค่ะ ไพ่ห้าไม้เท้าแสดงว่าเขาเป็นคนที่ชอบแข่งขัน แล้วก็เป็นคนที่ไม่อ่อนแอนะคะ เป็นคนที่ทนกับสภาวะแวดล้อมได้หลากหลายค่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างสู้คนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทดสอบค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบอาจจะชอบทดสอบ ชอบเช็ค ชอบดูเชิงนะคะ พลังงานของเขาค่ะจะมีการดื้อดึงกับคุณนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อที่จะทดสอบว่าคุณจะเอาเขาอยู่ไหม คุณจะตอบสนองเขายังไง คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดนะคะ แล้วก็พลังงานของเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบแข่งขัน ชอบทดสอบ แล้วก็มีพลังของความดื้ออยู่ใน energy ของเขาด้วยนะคะ Page of Pentacles ลึกๆแล้ว เขาเป็นคนที่จริงใจมากๆเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาแสดงว่าพลังงานของเขาถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะคะ แต่ก็เป็นคนจริงใจคนหนึ่งนะ ถึงแม้พลังงานเขาจะมีความไม่อ่อนแอหรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยซอฟต์นะคะ เขาเองเป็นคนที่จริงใจมากๆคนหนึ่งเลยทีเดียว พลังงานของธาตุดินออกมาอีกแล้วนะคะ ราศีมังกรกันพฤษภนะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่พร้อมที่จะจริงใจจริงจังแล้วก็ลงทุนในความสัมพันธ์นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ใช่คนฉาบฉวยค่ะ พลังงานของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างชอบอะไรที่จริงจังที่มั่นคง พลังงานที่คุณสัมผัสเขา คุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่เหลาะแหละ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่ง เป็นคนที่ให้พลังงานของความสงบนะคะ เป็นคนที่ชอบทำมากกว่าชอบพูดค่ะ พลังงานของเขาเป็นคนที่ไม่ปากหวานนะคะ ไพ่ธาตุดินเนี่ยเชื่องช้าแล้วก็ไม่ใช่คนที่ชอบหยอดคำหวาน แต่เป็นคนที่ชอบทำมากกว่าพูดค่ะ การสื่อสารของเขาจะเป็นการสื่อสารที่ผ่านการกระทำมากกว่าการหยอดคำหวานๆให้คุณนะคะ ต่อมามาดูนะคะ บทบาทของคนคนนี้ที่มีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ บทบาทของเขาต่อความสัมพันธ์นี้ 6 ไม้เท้า คนคนนี้ เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าเขาเป็นคนที่พร้อมที่จะเปิดตัวคุณอย่างออกหน้าออกตาเลยก็เป็นไปได้ค่ะ Six of Wands เนี่ย ถ้าเป็นสำรับคลาสสิกนะคะ สำรับ Rider Waite นะ จะเป็นคนที่ขี่ม้านะคะ แล้วก็มีคนมากมายรายล้อมค่ะ ไพ่ใบนี้แม่หมอมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่พร้อมที่จะจริงจังกับคุณนะคะ บทบาทของเขาในความสัมพันธ์นี้ก็คือ เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าค่ะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญของเขานะคะ เขาพร้อมที่จะเปิดตัวคุณ พร้อมที่จะให้เกียรติคุณ พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่สำเร็จแล้วก็น่าภาคภูมิใจค่ะ จะมีการเปิดตัวในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากความสัมพันธ์เก่าๆไม่เคยทำให้คุณรู้สึกภูมิใจ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความสำเร็จ ความภาคภูมิใจ แล้วก็คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ชื่นชมคุณมากๆนะคะ เขาจะเป็นคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะ Page of Swords ไพ่ใบนี้ขึ้นมา แสดงถึงความจริงนะคะ แล้วก็ความจริงจัง บทบาทของเขาที่จะมีต่อความสัมพันธ์นี้ก็คือ เขาจะเข้ามา กระตุ้นนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณเปิดมุมมองใหม่ๆนะคะ เป็นไพ่เพจนะ เป็นไพ่ของการเปิดมุมมองใหม่ๆ ที่คุณ ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ คุณจะเป็นคนที่กล้าที่จะ แสดงความจริงต่อเขานะคะ พลังงานของไพ่ใบนี้ต่อความสัมพันธ์นี้ก็คือ ถ้าหากแต่ก่อนคุณเป็นคนที่ขี้เกรงใจ คุณเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะพูดจาตรงไปตรงมา คนคนนี้เขาจะทำให้คุณกล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง กล้าที่จะพูดจาตรงไปตรงมานะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนหวาน คุณไม่จำเป็นที่จะต้องพูดจาเอาใจใคร เขาเป็นคนที่พร้อมที่จะรักคุณในแบบที่คุณเป็นค่ะ อย่างตรงไปตรงมา เขาเป็นคนที่ชอบความจริงนะคะ มากกว่าคำหวานๆค่ะ ไพ่ Page of Swords เนี่ยแสดงว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบความจริง ชอบเหตุผลมากกว่าพฤติกรรมที่เสแสร้งค่ะ บทบาทของเขาต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือ คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะ คุณสามารถที่จะสื่อสารพูดกับเขาได้อย่างตรงไปตรงมา คนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบความจริงค่ะ เขาพร้อมที่จะรับคุณในแบบที่เป็นคุณนะคะ ในแบบที่เป็นคุณเวอร์ชั่นที่เป็นจริงนะคะ ที่ไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำ หรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานตลอดเวลา คุณสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ Two of Cups โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีโอกาสเป็น Soul Connection นะคะ มีโอกาสที่เขาจะเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ หรือไม่ก็เป็นคู่รักจากอดีตชาติเลยก็ว่าได้ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา มีโอกาสที่คนคนนี้จะเป็น Twin Flame ของคุณนะคะ หรือไม่ก็เป็น Soulmate นะ คนคนนี้เขาพร้อมที่จะรักคุณแบบเท่าเทียมนะคะ เขาพร้อมที่จะรักคุณด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แสดงถึงความรักที่บริสุทธิ์ใจนะคะ ความรักที่เท่าเทียมจะไม่มีการกดขี่ จะไม่มีการ รังแกกันในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะให้เกียรติกันนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติกสุดๆเลย เป็นความสัมพันธ์ที่ สื่อสารกันด้วยหัวใจนะคะ สื่อสารกันด้วยจิตวิญญาณค่ะ คุณจะรู้สึกใจฟูมากๆเลยนะคะ ที่คบกับคนคนนี้ พลังงานของเขาเป็นพลังงานที่จริงใจแล้วก็โรแมนติกมากๆค่ะ Page of Wands บทบาทของเขาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกอยากที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆค่ะ ไพ่ใบนี้แสดงถึงความสดใหม่ในความสัมพันธ์นะคะ หนทางใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆ แรงบันดาลใจใหม่ๆ ในความรักค่ะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่น่าดึงดูดใจนะคะ พลังงานไพ่เป็นพลังงานธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ ความสัมพันธ์นี้จะนำมาซึ่งความตื่นเต้น ความไม่จำเจนะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่น่าดึงดูดใจค่ะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น รู้สึกมีชีวิตชีวา อย่างที่คุณไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ คุณจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ อะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อน กับคนคนนี้ คุณจะเริ่มเปิดใจทำมันนะคะ คนคนนี้เข้ามาพร้อมกับแรงบันดาลใจใหม่ๆค่ะ 8เหรียญ พลังงานของเขาเป็นพลังงานที่จริงจังมากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะมีการค่อยเป็นค่อยไปนะคะ สู่ปลายทางที่มั่นคงค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแสดงว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่รักจริงหวังแต่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เติบโตไปยังความมั่นคง ความสมบูรณ์พูนพร้อมนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่จริงๆด้วยค่ะ เหมือนไพ่ Page of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบทำมากกว่าชอบพูดค่ะ พลังงานของเขาเป็นคนที่เป็นพลังงานธาตุดินนะคะ เป็นพลังงานที่อาจจะไม่ค่อยหวานนะคะ แต่เป็นพลังงานที่มั่นคงนะคะ ทั้งทางด้านการงาน การเงิน แล้วก็ความรู้สึกนะคะ เขาเป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะซื่อสัตย์กับคนรักของเขามากๆค่ะ ไพ่สุดท้ายขึ้นมาเนี่ยนะคะ 8เหรียญ แสดงว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อคุณนะคะ เขาพร้อมที่จะปรับตัว พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะเสียสละเพื่อให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเติบโต ให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นไปอย่างที่ใจคุณหวังค่ะ พลังงานสวยงามมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะคะ ไพ่ออกมาเนี่ยแสดงว่าเขาเข้ามาจริงจังกับคุณนะคะ มาพร้อมกับรักแท้ แล้วก็มาพร้อมกับ เงินทอง การงานที่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความซื่อสัตย์ค่ะ สรุปนะคะ โดยรวมแล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจมากๆเลยนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรม รักความเท่าเทียมนะคะ เขาจะมาพร้อมกับพลังงานใหม่ มาพร้อมกับแรงบันดาลใจใหม่ๆค่ะ ถ้าหากว่าคุณเคยหมดศรัทธาในความรักนะคะ ไพ่ Two of Cups ขึ้นมานะ พลังงานของเขาเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ทำให้คุณเนี่ยค่ะ กลับมาศรัทธาในความรักแท้อีกครั้งนะคะ เขาเป็นพลังงานที่ เป็นไปได้สูงนะคะ ที่จะเป็นคู่ twin flame ของคุณ หรือไม่ก็เป็น soulmate ของคุณนะคะ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะ คนคนนี้เขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะคะ คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไปได้จนถึงขั้นแต่งงานหรือว่ามีครอบครัวด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานเขาเนี่ยเป็นพลังงานที่มีความจริงใจแล้วก็มีความจริงจังมากๆค่ะ แม่หมอดีใจด้วยนะคะ ไพ่ออกมาดีมากๆเลยค่ะ ขอให้คุณได้พบกับความรักที่เติมเต็มที่สมปรารถนาคุณเป็นอย่างใจคุณทุกอย่างนะคะ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณได้พบกับความรักที่ดี ความรักที่เติมเต็ม มีความสุขมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย